สวัสดีครับ ผมช่างแหลมนะครับ ตอนนี้ก็ รถคันเชฟที่ผม ลงงานไปนะครับ ก็ประกอบเสร็จเรียบร้อยนะครับ อยู่ในตอนนี้อยู่ในขั้นตอนการขัดสีนะครับ ครับขัดสีก็ ขัดไปได้สามสี่ชิ้นแล้วครับนี่ครับ เครื่องขัด ครับใช้เครื่องนี้นะครับ ขัด ตอนนี้เป็นขัดใบหยาบอยู่นะครับ ครับฝั่งนี้ก็ขัดไปได้นะครับ เวลาขัดก็ติด กระดาษกาวนะครับบังตรงคิ้ว เวลาใบขัดมันจะไปโดนแล้วมันจะ กัดแล้วมันจะทำให้ด่างนะครับ นะครับ ตอนที่นี่ก็ประกอบเสร็จแล้วครับ เปลี่ยนจากตายิ้มเป็น นิวเชฟนะครับ แล้วก็ปิดนี่ละปิด รูสปอตไลท์นะครับ ฝั่งนี้ก็ยังไม่ได้ขัดนะครับ นะครับช่างแหลมก็ ขัดกระดาษทรายจิกหัวฝุ่นนะครับไว้ แต่ว่าจะขัดให้มันเสร็จวันนี้แหละขัดหยาบนะเสร็จเดี๋ยวพรุ่งนี้จะได้มาปั่นเงานะครับ นี่ก็เย็นแล้วนะ บ่ายสี่โมงกว่าแล้วครับ เอาข้างในกระบะกระบะก็อันนี้บังไว้เพราะช่างแหลมเพิ่งพ่นเสร็จเมื่อวานเมื่อก่อนเนี่ย และซุ้มที่ช่างแหลมก็จะให้ดูนะ น้องมันประกอบไปหมดแล้ว ครับ แต่ก็พ่นเสร็จแล้วล่ะครับซุ้มล้อสองข้าง นี่ครับ ก็เหลือเก็บรายละเอียดขัดสี ขัดเงานะครับ น่าจะวันสองวันก็น่าจะได้ส่งรถแล้วครับคันนี้จะเสร็จละ ครับเขาประกอบหมดละเรียบร้อย ครับนี่ก็ฝากระโปรงก็คาร์บอนครับ คาร์บอนลายเคปล่า ครับกันชนก็ ปิดรู ครับปิดรูปิดรูก็อันนั้นเชื่อมพลาสติกนะครับต่อกัน เหลือใส่โลโก้นะครับข้างหน้า ครับก็ช่างแหลมก็เอามามาเล่าให้ฟังนะครับเราขัดสีก็เก็บรายละเอียดขัดหยาบเสร็จแล้วก็มาขัดละเอียดอีกรอบหนึ่งนะครับ แล้วก็ปัดเงาอีกรอบนึง แล้วก็ติดโลโก้ก็จะเสร็จงานแล้วตอนเสร็จงานเดี๋ยวจะถ่ายให้ดูอีกรอบนะครับ นี่คือตอนประกอบเสร็จนะครับ ประกอบเสร็จสับเรียบร้อย ครับ ตัวยางกันโคลนหน้าหลังไม่ได้ใส่นะครับ ซิ่งนิดหน่อยนะครับแต่โอ้โหสตาร์ทเครื่องทีเสียงดังกระหึ่มคันนี้ ครับช่างแหลม ไปแล้วนะครับ ขอบคุณมากๆครับ